สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้ามาสองแท่นครับสามพันหก วาเทคสามพันหก RMS ครับ เข้ามาสองแท่น สภาพสวยๆนะครับ งามๆเลยทีเดียวนะครับ สติ๊กเกอร์เหลือนะครับ ราคาบ้านๆครับ นี่นะครับ ดูรอบๆนะครับ สวยมากครับ เป็นรุ่นสองฟิวนะครับ เป็นรุ่นการ์ตูนหนึ่งตัวครับ การ์ตูนหนึ่งตัวนะครับ สภาพสวยทั้งสองตัวเลยนะครับ การ์ตูนอยู่ที่ราคาหนึ่งหมื่น แปดพันบาทนะครับ ตัวบนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ เอาสนใจสอบถามรายละเอียดได้ครับ ร้านพิเนตรออดิโอสภาพสวยๆครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับมีสองท่านครับสำหรับเข้ามารอบนี้นะครับ ราคาบ้านๆนะครับ สอบถามรายละเอียด ที่ร้านพิเนตรออดิโอ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ ร้านพิเนตรออดิโอครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อนะครับ พี่น้องที่ กดติดตามนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ร้านพิเนตรออดิโอครับจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอดอนจานนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ